มา เขาอยากเห็นข้างหลังคันนี้เดี๋ยวกำลังจูนอยู่ครับก็ ยังไม่สำเร็จดีหรอกเดี๋ยว ใครที่ติดตามคันนี้อยู่นะเดี๋ยววันเสาร์เนี้ย หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีเขามีแข่งอยู่เดี๋ยวคันนี้ ว่าจะลองเอาไปแข่งดู แพ้ชนะมันอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> เพราะว่ามันเพิ่งทำก็เอาไปลองดูก่อน ก็เดี๋ยวจะพัฒนาต่อไปอ่ะมาดู ก็ ข้างนี่ก็เป็น8นิ้วนะแล้วก็แหลมแล้วก็จะมีข้างบนถ่ายเห็นไหมเนี่ย นี่มีไฟนะไฟสำหรับ โคโยตี้ ก็ จะเป็น8นิ้วข้างข้างละ5ดอกของกิฟนะครับ แล้วก็จะเป็นด้าน ท้าย ก็จะเป็นแหลมใหญ่ CST 700แล้วก็กิฟ8นิ้ว ตัวนี้ นะครับเป็นโครงม่วงแล้วก็10นิ้วโครงหล่อ ส่วนเบสก็เป็น15นิ้วยิงพื้นนะครับ4ดอก ก็ใครที่ติดตามดูคันนี้อยู่ นะเดี๋ยวไปเจอกันวันเสาร์นี้ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะให้ดูอีกรอบมั้ง ก็